เดินทั้งวันเลย ทีแรกก็ว่าจะไม่เดินนั่นแหละนึกขึ้นได้ว่าตัวเองไม่มีรถ
เออ
เอ้ย เห็นอะ แม่พักนี้
มาเหนื่อยๆนี่ ลองไข่ปิ้งครับพี่
โอ้ยพักนี้ขายอะไรไม่ค่อยดีแล้วพี่เอ้ย
ครับพี่ทานแล้วครับพี่อร่อยครับพี่ไข่โคกคูณครับพี่
โอ
ตอน้แรกผมก็จะไม่เอาจะไม่เอาเลยยายเขาให้มาพี่แต่อร่อยจริงๆกลิ่นหอมเลยนะพี่
อืมอืมอืมเข้าใจทำเนาะโอ้ย
ครับ พี่มาทำอะไรแถวนี้พี่
ก็ขายเครื่องกรองน้ำมาแล้ว
โอ้ยพี่อีกใบนึงพี่กำลังอร่อยเลยพี่
อือหือ
อืม
นี่
ครับพี่
ถ้าจะให้ดีนะคนชอบนะ
ครับ ครับ
มันต้องมีน้ำด้วย เพราะกินไข่จะฝืดคอ้
โอ ยมีมีมีครับพี่นี่ไงครับนี่ใส่ซอสเลยครับพี่ อ่านี่ซอสเลยครับพี่เอาอย่างพี่ เอานะพี่นะ
เค็มเนาะ มีน้ำไหมน้อง
น้ำโอมน้ำไม่มีแล้วครับพี่
น้ำไม่มีเหรอ
ครับ
อือหือ น้องเอ้ยอืม
อะไรครับพี่
เครื่องกรองน้ำ ทางนี้เอาน้ำเข้า น้ำเข้าไปเนี่ย
เป็นน้ำอะไรครับ
เป็นน้ำดี
แล้วพอมาถึงน้ำดีเข้าไปแล้ว
ปั๊บเราจะมาเปิดวาล์วนี้จะเป็นน้ำเสีย
อ๋อ
เอาน้ำเสียทิ้งไป
ครับ
เอาน้ำดีใส่เพื่อจะเอาน้ำเสียทิ้ง
อืม
ใครน้องสนใจตอนนี้นะ
ครับพี่
สี่พัน สี่พันแต่ให้น้องจะเอาตอนนี้ สองร้อยสองเครื่อง
อะไรนะครับ
สองร้อยนี้สองเครื่องเอาไปใช้เครื่องก่อนแล้วอีกเครื่องก็เก็บไว้
อ้าวสองเครื่องเอาเครื่องไปเก็บไว้ทำไมพี่
เก็บไว้ดู
ถ้างั้นก็ผมเอาเลยพี่นะพี่นะเท่าไหร่นะพี่
อ่า สี่พัน
โอเคพี่ผมเอาเลยละพี่ครับเอออ่ะพี่
มามาแม่เดินให้ตั้งนานเลยถ้ารู้ว่าจะเจออย่างนี้ก็มาขายนานแล้ว
เหมือนกันเลยพี่
ไปไปไปจะรีบกลับเอาตังค์มา
อะไรครับพี่
พี่จะกลับแล้ว
ครับผมก็จะกลับเหมือนกันครับ
เอาเอาตีเอาตังค์มา
เอามาให้ผมพันหนึ่งครับ
อะไรอ่ะ
ไข่ผมใบละสองพันห้าครับพี่
ไข่ไข่บ้าไข่บออะไรใบละสองพันห้า
เป็นมันเป็นไข่ไม่ใช่ไข่ธรรมดาครับ
ไข่อะไรอ่ะ
มันเป็นไข่ที่ตัวแม่ไก่เนี่ย ดำลงในน้ำทะเลไปไข่ในทะเลครับไข่ใน ใต้ ใต้มหาสมุทรครับมันเป็นไข่มุกครับแต่ที่จริงก็คือไข่ไก่นี่แหละแต่ว่าไก่เนี่ยมันดำน้ำลงไปใต้ทะเลลึกแล้วก็ไปไข่ใต้ทะเลข้างๆสาหร่ายข้างๆปะการังแล้วผมก็ไปมุดเอามามันถึงแพงนะพี่
โอ้ก็คงจะแพงอย่างเองว่าใบละสองพันห้า
ครับพี่ ไปสองพันห้าครับพี่
ของของพี่สี่พันนี่เงินดาวน้องๆ
เลยครับ
สดสดจริงเลย สี่หมื่น
เลยครับพี่
ครับเพราะเหล็กนี่
เหล็กอะไรครับพี่
มันเป็นเหล็กทำมาจากกระสวยอากาศ เหล็กนี่เขาขึ้นไปเอาบนดาวอังคารไอ้น้องเอามาทำตรงนี้
เหรอครับ
ครับตกลงไอ้น้องก็เป็นหนี้พี่อยู่เท่าไหร่เนี่ยสามเป็นพี่หนี้พี่อยู่สามหมื่นห้า
ครับพี่
อ่าถึงหายกัน
โอเคผมต้องจ่ายพี่อีกสามหมื่นห้าพอดีผมลืมบอกอีกอันหนึ่ง
ถูกต้อง อะไรครับ
ว่าก่อนที่แม่ไก่จะดำน้ำลงไปไปไปในทะเลเนี่ย
ครับ
ผมไปเอาแม่ไก่มาจากดาวพฤหัสครับพี่